สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพลังมู ช่องแห่งการทำนายดวงและให้คำแนะนำที่ดีต่างๆในการดำรงชีวิต การทำนายดวงจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก และอิงจากตำแหน่งดวงดาวต่างๆ พร้อมกับการเปิดไพ่เสริมเพื่อความแม่นของดวงในแต่ละราศี หากกัลยาณมิตรท่านใดชอบในการทำคลิปของแม่หมอพลังมู และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวท่านและผู้อื่น ช่วยกันสนับสนุนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังเลยจ้า ราศีพฤษภเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์ และเป็นที่รู้จักกันในสัญลักษณ์ของวัว ชาวราศีพฤษภเป็นคนธาตุดิน เป็นคนนิ่งๆและไม่โลดโผนมากนัก แต่ก็ไม่ใช่คนจำพวกที่น่าเบื่อ ในความนิ่งเงียบของเขามีความอบอุ่นและเป็นมิตรอยู่เสมอ มีความอ่อนไหวในตัว ชอบความตรงไปตรงมา เปิดเผยต่อความรู้สึกของตน คบคนได้โดยไม่เลือกว่าเป็นใคร คนราศีนี้มีความน่ารักและโรแมนติก และมักมีความละเอียดอ่อนในความรัก ชาวราศีพฤษภเป็นคนคิดมากและมีความคิดรอบคอบหากตัดสินใจแล้วไม่มีการโลเล ไม่มีการทำตัวเป็นไม้หลักปักขี้เลนโอนเอ็นไปทางโน้นทีทางนี้ที เป็นคนที่มีสติปัญญาแหลมคมรักความสงบและความเป็นระเบียบ ชาวราศีพฤษภ ในเวลานี้ คุณมีเรื่องคิดเยอะ แต่ไม่แสดงออกมา กังวลเรื่องการเงิน จริงจังกับชีวิต อยากให้อนาคตมั่นคง อยากเป็นอิสระคุณเหมือนจิตใจแปรปรวน สับสน พยายามผ่อนคลาย พาตัวเองไปรับพลังงานสิ่งที่ดีบ้าง ความรัก อาจจะมีเรื่องคนเก่าให้พูดถึงบ้าง มีเรื่องในอดีตให้นึกถึง คุณแค่มีความกดดันกับชีวิต อยากให้ทุกอย่างออกมาดี เลยคิดทบทวนสิ่งที่ผ่านมา จะได้ไม่พลาดซ้ำอีก มีโชคลาภเงินทองมารอรับแต่ดวงไม่เปิด หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ จะส่งเสริมดวงดี อุปสรรคที่มีจะหาทางออกได้ ด้วยบุญเก่าที่ทำมา ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภภาระเบาบางลง ดวงกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง และหมดเคราะห์ ชีวิตกำลังจะดี ความรวยกำลังจะมา ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเข้าเล็งดวงชะตาเป็นเวลา สี่สิบห้า วัน หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดวงจะกลับมามั่งคั่ง มีดวงจะได้เดินทางไกล ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไกลบ้าน จะได้รับของมงคล สิ่งที่ทำจะได้รับคำชื่นชม มีดวงจะถูกหวย ถูกสลาก หรือได้ของมีค่าทางใจ คุณจะได้ข่าวทางไกล เรื่องความรักถือว่าไปได้เรื่อยๆ ความเป็นครอบครัวจะไม่ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์เท่าไหร่นัก เหมือนต่างคนต่างอยู่ ไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าไหร่ เพราะต่างคนต่างมีหน้าที่ของตน หากใครที่ต้องเจอเคราะห์ร้ายในเวลานี้ ขอให้มีสติตื่นรู้ และควรหาโอกาสในการสร้างบุญ หรือให้ระลึกถึงบุญที่เราเคยทำในอดีต กำลังบุญจะเป็นแรงหนุนนำ พยายามทำดีอย่าผิดศีล ยิ่งเคยสร้างบุญใหญ่ไว้ ยิ่งกตัญญู มีแต่เจริญรุ่งเรือง เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้รวย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีสิทธิ์ถูก หมั่นทำบุญโรงทานน้ำดื่มหรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ช่วยเสริมดวงชะตาให้การเงินลื่นไหล ชีวิตมีแต่ความสุขกายสบายใจ ไปที่ไหนมีแต่คนรัก เพราะความเอื้อเฟื้อต่อคนอื่น แม้จะมีศัตรูหรือคนมาปองร้าย ส่วนใหญ่มักจะแพ้ภัยไปเองโดยที่ไม่ต้องทำอะไร ชาวราศีพฤษภ ชีวิตโดยรวมส่งผลดีหลายประการ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก มีลู่ทาง connection ใหม่ๆ คนรอบข้างให้การสนับสนุน เป็นช่วงจังหวะที่ดี เพื่อสร้างรากฐานความมั่นคง อีกไม่นาน ดวงจะดีมาก จะได้โชคลาภจากการลงทุน เสี่ยงโชคจะได้ผลตอบแทน ทำให้ยิ้มออก การเก็งกำไร จะทำให้มีเงินไหลเข้ามากระเป๋าเข้าบัญชีอย่างต่อเนื่อง มีดวงถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง รับโชคใหญ่ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนะนำในเวลานี้ จะมีทรัพย์สิน เกิดความมั่นคงกับชีวิต ควรไปกราบสักการะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ขอเบิกทรัพย์ ให้บังเกิดโชคลาภ ความร่ำรวย โชคดี หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เพราะโชคใหญ่กำลังมา อานิสงส์ผลบุญจะส่งผลให้มีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ถึงมีอุปสรรคเข้ามา ก็จะคลี่คลายได้โดยเร็ว เป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต ให้คุณพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่า ฉันอยู่ในคลื่นแห่งบุญของพลังจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขียนคำปรารถนาลงไป อย่าลืมแทนตัวเองด้วยชื่อจะช่วยให้สมหวังได้ง่ายยิ่งขึ้น และกล่าวขอบคุณ หลังจากนี้ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะพลังงานของคุณจะเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะจัดสรรทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา สิ่งใดที่คุณอยากได้คุณจะได้ทั้งหมด ในท้ายคลิปนี้ แม่หมอขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่าน มีชีวิตที่มั่นในบุญทานศีลภาวนาและกุศลทั้งปวง บังเกิดปัญญาเป็นเลิศ มีปฏิภาณไหวพริบ ทำกิจการการค้ามีกำไร การงานรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต หากรับราชการ ผู้บังคับบัญชาเมตตา บริวารเกื้อกูล เจริญด้วยยศเกียรติเดชอำนาจบารมี มีแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีโชคลาภ มีความรักสมหวัง ครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุข ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่าน เป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดา สมณชีพราหมณ์และนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดี พ้นจากโพยภัย ภัยพิบัติ พ้นจากราชภัย โจรภัย อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย แผ่นดินไหว สึนามิ พ้นจากคุณไสยอวิชชา ยาพิษ มนต์ดำ ภูตผีปีศาจ และดาวร้าย ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครองประทานพร พิทักษ์รักษา ให้สิ่งที่ตัวท่านได้อธิษฐาน จงสำเร็จสำฤทธิ์ผล ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ การทำนายดวงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อน และมีหลายแนวทางการทำนายแต่ละแนวทางก็มีวิธีการทำนายแตกต่างกันออกไป และเป็นเพียงการบอกเฉพาะทางเดียวเท่านั้น การตัดสินใจและการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลนั้นยังขึ้นอยู่กับตัวเอง ดังนั้นการใช้คำทำนายดวงราศีเพื่อตัดสินใจสำคัญในชีวิตต้องเป็นไปในทางที่รอบคอบและอย่างมีสติปัญญา